เคอิโงะ ซาโตจากเด็กน้อยตามหาพ่อ สู่ซากุระ ซาโตสาวข้ามเพศที่แข็งแกร่งและงดงาม ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อน หากพูดถึงเรื่องราวที่เคยเป็นข่าวดังครองใจคนไทย หลายคนอาจนึกถึงเด็กชายลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าเคอิโงะ ซาโต เด็กน้อยในวัยเพียงเก้าขวบ ที่เดินตามหาพ่อชาวญี่ปุ่นด้วยความมุ่งมั่น ถือรูปพ่อเดินถามหาจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่วัดท่าหลวง พระอารามหลวง จังหวัดพิจิตร เด็กชายคนนี้กลายเป็นที่พูดถึงในช่วงเวลาไม่นาน เนื่องจากความพยายามอันไร้ขอบเขตของเขา ในวัยเด็กเคอิโงะเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ไม่มีพ่ออยู่ข้างกาย แม่ของเขาเล่าให้ฟังว่าพ่อชาวญี่ปุ่น ชื่อคัทซูมิ ซาโต เคยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง พ่อของเขากลับไปญี่ปุ่น และไม่ได้กลับมาหาอีกเลย เคอิโงะในวัยเก้าขวบจึงตัดสินใจเริ่มต้นภารกิจตามหาพ่อด้วยตัวเอง ความพยายามของเด็กชายที่เดินถามนักท่องเที่ยวแบบไม่ย่อท้อ กลายเป็นภาพจำในใจของหลายคน จนกระแสเรื่องราวของเขาถูกเผยแพร่ในสื่อทั้งไทยและญี่ปุ่น ทำให้ในที่สุดพ่อลูกได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ถือเป็นหนึ่งในข่าวที่สร้างความประทับใจและอบอุ่นให้กับสังคม วันนี้เด็กชายที่เคยถือรูปพ่อคนเดิมได้เติบโตขึ้นอย่างสง่างาม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดคือชื่อ และตัวตนใหม่ของเธอ ซากุระ ซาโตเด็กชายในวันนั้นได้เลือกเดินบนเส้นทางของสาวข้ามเพศอย่างมั่นคง ซากุระเผยว่า เธอรู้สึกถึงความเป็นตัวเองตั้งแต่ยังเด็กช่วงอนุบาล เธอมีความชอบในสิ่งที่สังคมมองว่าเป็นของผู้หญิง เช่นการเล่นตุ๊กตาและใส่เสื้อผ้าสีหวาน แต่ด้วยการเติบโตในสังคมต่างจังหวัด ที่ยังไม่เปิดกว้างต่อเรื่องความหลากหลายทางเพศ เธอจึงไม่กล้าแสดงออกมากนัก ฉันรู้ว่าฉันอยากเป็นผู้หญิง แต่ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง ซากุระเล่าในรายการตีสิบเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความรู้สึกนี้อยู่กับเธอตลอดมาและเมื่อถึงจุดหนึ่ง เธอตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งภายในและภายนอก แม้ว่าครั้งหนึ่งเธอจะเคยเป็นที่สนใจของสื่อมวลชน และได้รับทุนในช่วงที่ตามหาพ่อ แต่ชีวิตหลังจากนั้นไม่ง่ายดายอย่างที่หลายคนคิด ซากุระต้องต่อสู้กับความลำบากทางการเงินอย่างหนัก ช่วงหนึ่งเธอไม่มีเงินพอสำหรับค่าใช้จ่าย จนต้องกินขนมปังปี๊บแทนอาหาร มันเป็นช่วงที่ฉันเกือบจะยอมแพ้ อยากเลิกเรียนกลางคัน เธอเล่าย้อนกลับไปว่า ด้วยความช่วยเหลือจากครอบครัวของเพื่อน ที่ให้ทุนสำหรับเริ่มต้นขายเสื้อผ้ามือสอง ซากุระจึงสามารถกลับมาตั้งตัวและผลักดันตัวเองจนเรียนจบปริญญาตรี คณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาอนามัยชุมชน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซากุระปรากฏตัวในรายการ GUESS My Age รู้หน้าไม่รู้วัย พร้อมลุคใหม่ในฐานะสาวเต็มตัว เธอสลัดภาพเด็กชายตัวเล็กในอดีตไปจนหมดสิ้น ทุกสายตาต่างจับจ้องเธอด้วยความทึ่งในความสวยงาม และการเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจ ต่อมาเธอได้เปิดใจในรายการตีสิบถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอและพ่อว่า แม้ว่าพวกเขาจะอยู่คนละประเทศ แต่ยังคงติดต่อกันเสมอ ครั้งแรกที่เธอส่งรูปตัวเองในลุคผู้หญิงไปให้พ่อดู พ่ออึ้งและช็อกกับการเปลี่ยนแปลง แต่ท้ายที่สุดพ่อของเธอก็ยอมรับและให้กำลังใจ ทุกวันนี้ ซากุระ ซาโต เป็นตัวแทนของความกล้าหาญและการยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเลือก เธอกล่าวว่า ชื่อซากุระที่ฉันตั้งมานั้น เป็นเหมือนตัวแทนของดอกซากุระที่เบ่งบานตามฤดูกาล ชีวิตฉันก็เหมือนกัน เป็นการเริ่มต้นใหม่ และเติบโตขึ้นในแบบที่ตัวเองต้องการ ในวัย ยี่สิบสี่ ปี เธอไม่เพียงแค่เป็นสาวสวยที่น่าประทับใจ แต่ยังเป็นแบบอย่างของคนที่ผ่านความยากลำบากมาได้ด้วยพลังใจและความมุ่งมั่น เส้นทางชีวิตของซากุระไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ เธอจะยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนต่อไป